สวัสดีครับผมชุปรัชญานะครับในคลิปนี้จะมาวิเคราะห์นะครับเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับพ่ายแพ้ให้กับอูราวะเรสนะครับในศึกฟุตบอลฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพนะครับสองพันยี่สิบสอง ไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสอง ไปดูเบื้องหลังนะครับแผนการเล่นของทางฝั่งอูราวะเรสว่าใช้แผนอะไรนะครับในการจัดการทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้อยู่หมัดเลยนะครับในแท็กติกที่ต้องบอกว่าแยบยลมากๆนะครับในแผนของริคาร์โดโรดริเกสนะครับที่ต้องบอกว่า มาจัดการแบบฟรอนตาเล่กระดิกไม่ได้เลยนะครับเกมรุกอะไรต่างๆนานานี่ก็ต้องบอกว่า แทบจะทำอะไรให้กับทางด้านอูราวะเรสไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวอย่างไรแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube Channel ของชุปรัชญาด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับไปเริ่มกันที่ แผนของอูราวะเรสกันก่อนนะครับที่ลงสนามเจอกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับนะฮะในแผนระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก็คือมีกองกลางตัดเกมอย่างที่เห็นนะฮะสามคนนะครับอาซึกิอิโตะไกชิบะโตะแล้วเคนมาโอะอันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทางริคาโดเองก็ใส่มาแบบลงวันเยอะมากนะครับการตัดเกมเพราะว่ารู้กันว่าถ้าหากจัดการแผงมิดฟิลด์นะครับของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ลงได้เนี่ยจะทำให้การเคลื่อนเกมอะไรต่างๆของทาง แชมป์เจลีกเนี่ยจะทำได้ยากมากขึ้นนี่คือแผนการเล่นของทางฝั่งของทางอูระเรสนะครับ ไปดูทางฝั่งแผนของทาง คาวาซากิฟรอนตาเล่กันบ้างครับนี่ครับในรูปแบบ สี่ สาม สาม ตามระบบเก่งเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยชนาธิปสงกระสินในช่วงการออกสตาร์ทนะครับที่ได้ประเดิมสนามด้วยเนี่ยก็จะเล่นในแผนเป็นตัวรุกฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับที่จะมีเรียโดดามิยาวแล้วก็อากิฮิโร่อิเอนางะนะครับเป็นสามประสานในแดนหน้าส่วนกลางนี่ก็เป็นสามประสานที่จริงๆแล้วซีซั่นที่แล้วนะอาจจะไม่ค่อยเล่นร่วมกันเท่าไหร่นะครับเรตาโอชิมะเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บโอ้โหทั้งซีซั่นเลยนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาน่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับก็ได้ลงประสานงานสามคนกับเจ้าชมิดนะครับแล้วก็ทางยาสุโตะวากิซากะนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแผนเก่งของโทรุโอนิกิอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะฮะ จากที่แผนที่เริ่มต้นเกมนะครับนะฮะเป็นระบบอย่างที่เห็นกันนะครับก็ไปดู ลักษณะการเล่นของ อูราวะเรสในช่วงต้นเกมก่อนนะครับนี่ครับการวิ่งไล่กดดันนะครับไล่กดดันทาง ตั้งแต่แนวรับของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เลยนะครับ คือใช้กองหน้าอย่างอาตารุเอซากะ แล้วก็อากิโมโตะนะครับอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งเป็นกองหน้าคู่กันซึ่งสองคนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นมิดฟิลด์นะครับตามตำแหน่งถนัดของเขาเนี่ย วิ่งไล่กดดันก่อนเลยนะครับก็ คือทำให้แผงกลางเนี่ยที่มีตัวตัดเกมอยู่สามคนของทางฝั่งอูราวะเรดส์เนี่ย ทำงานได้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับในการไล่บีบพื้นที่นะครับจัดการจัดเจ้าชีวิตวากิซากะ ซึ่ง ทำให้บอลเนี่ย มันเคลื่อนไปข้างหน้าได้ยาก อันนี้คือช่วงต้นเกมที่ถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าการ pressing ของอูราวะเรดส์ทำได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เลยทำให้ฟรอนตาเล่เองก็เจองานยากลำบากในการขึ้นเกมนั่นเองนะครับรูปต่อไปนี่เป็น ภาพกว้างๆเลยนะครับที่ คาวาซากิฟรอนตาเล่พยายามจะ ครองบอลนะครับในช่วงหลังจากที่โดนนำไปแล้วนะคือ pressing จนโดน พลาดกันไปเองก็คือจังหวะที่ จังหวะเป็นลูกทุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นฮิโรกิซากาอิเนี่ยรับบอลมาแล้วก็ปาดให้ทางเอโตโรเอซากะยิง หนึ่งศูนย์ ไปเลยหลังจากได้ประตูขึ้นนำปุ๊บเนี่ยดูแผนการยืนของอูราเลสครับ ยืนเป็น หน้ากระดานเลยครับสองชั้นเลยครับนี่ครับแผนกองกลางนะครับแล้วก็ แผนกองหลังนะครับส่วนสองประสานแดนหน้านี่ก็แน่นอนว่าต้องยืนประกบนะฮะคู่เซนเตอร์เหมือนกันที่จะเป็นตัวออกบอลจากหลังไปหน้านะครับนี่คือแผนที่ต้องบอกว่าริคาโดทำได้ดีมากๆในช่วงต้นเกมทำให้ ฟรอนตาเล่ที่ก็ไม่คิดว่าอูราวะเองเนี่ยจะมาบีบพื้นที่แบบโอ้โหตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย แล้วก็ทำให้พวกเขาตื่นตัวได้ช้าเนี่ยก็โดนจัดการไปก่อนเลยนะครับ นี่คือแผนที่ต้องยอมรับว่าทำได้ผลมากนะครับ ต่อมาเนี่ยจังหวะที่เข้าไปสู่แดนที่สามนะครับของทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ย จะสังเกตดูว่า ลักษณะการยืนของ อูราเลสในแนวรับเนี่ย พวกเขาจะยืนต่ำมากครับแล้วดูคู่ประกบนะครับคู่เซนเตอร์นะครับอย่างอเล็กซานเดอร์โชแล้วก็อีวานามิเนี่ย ยืนบล็อกหน้าบล็อกหลังทางเรนโดดามิเยาเลยนะครับทำให้การเคลื่อนเกมแล้วก็การขยับตัวของเขาเนี่ยพอเพื่อนเงยหน้ามาจะส่งเนี่ยโอ้โห ก็ต้องเบรกไว้ก่อนเลยครับก็เลยต้องได้แค่แปะบอลไปแปะบอลมาอันนี้คือเลยสิบนาทีไปแล้วหลังจากที่อูราเลสโดนนำปุ๊บเขาก็ถอนลงไปรับนะฮะแล้วก็ เริ่มทำตามแท็กติกนะครับของริคาโดที่ใส่ให้ไปนะครับแล้วทำให้ฟรอนตาเล่เองก็พยายามจะอย่างแรกเลยที่เขาจะ อย่างที่เราดูกันก็คือฟรอนตาเล่พยายามจะครองบอลให้ได้ก่อนเลยครับก่อนที่จะไปสู่การที่จะหาประตูทวงคืนนั่นเองนะครับนี่คือแผนที่ที่ต้นเกมที่ ใช้ได้เลยครับทางอูราเลสมาดีอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูจังหวะการที่ขึ้นเกมนะครับเนี่ยก็ได้แค่เคาะบอลจริงๆครับด้วยดูชนาธิปเนี่ย มีคู่ประกบอย่างฮิโรกิซากาอิอยู่นะครับ ด้านบนเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ว่าชนาธิปแทบจะ เต็มที่เนี่ยไม่ได้หันหน้าเข้าประตูเลยนะครับ หันหลังให้กับประตูคู่แข่งนะครับทำให้การเล่นเนี่ยยากมากนะครับเต็มที่ก็ได้แค่เคาะบอลคืนเคาะบอลคืนอย่างที่ ได้มีคอมเมนต์เห็นเยอะเลยนะครับว่าว่าชนาธิปอาจจะเล่น ยากไปหน่อยในบทบาทสำหรับปีกซ้ายนะครับตัวรุกฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมทางอูราวะด้วยนะที่ทางริคาโดเองใส่แท็กติกมาให้ประกบติดทางตัวรุกด้วยนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ที่ตัวทำเกมด้วยเหมือนกัน แผนที่ออกมาก็เลยเป็นแบบนี้ครับการยืนของเขาต่ำจริงๆครับแล้วก็ตามคู่ประกบแล้วก็สมาธิดีมากนะครับและดู บรรดาตัวรุกสองคนที่เป็นกองหน้าเนี่ย ก็ลงมาต่ำมาช่วยเล่นเกมรับเหมือนกันนะครับช่วงเวลา สิบห้านาทีผ่านไปเนี่ยฟรอนตาเล่เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วครับในการครองเกมนะครับแต่เพียงแต่ว่า ลักษณะการที่จะเข้าไปถึงแดนสุดท้ายเนี่ยมันยากมากดูแค่การยืนของฝั่งอุราวะก็รู้ว่าโอ้โหมัน มัน มันเป็นกำแพงสองชั้นน่ะที่จะเจาะเข้าไปมันยากมากเต็มที่ก็ได้แค่เคาะบอลอยู่หน้าบ้านของทาง อูราวะเท่านั้นเองนะครับนี่ไปดูอีกภาพหนึ่งที่ที่พอเรามาอยู่โซนสองของสนามแล้วเนี่ยนะครับแดนสองนะครับที่จะเล่นเกมบุกของฟรอนตาเล่เอง เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย ก็จะตักบอลไปแนวลึกก็ยากนะครับการเคาะบอลก็ ทางอุราวะเองนี่ก็ให้ฟรอนตาเล่เข้าไปเคาะในกลุ่มเล็กๆซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ทำอันตรายมากเท่าไหร่ นะครับเนี่ยจะสังเกตดูว่าการยืนยังเป็นที่ ต้องยอมรับว่าปึกมากครับแล้วก็แผนดีมากสมาธิดีซึ่งริคาโดเองก็จะกำชับลูกทีมว่าถ้าจะเอาชนะฟรอนตาเล่เองเนี่ยก็ต้องเล่นให้ perfect แล้วอย่างที่เขาบอกจริงด้วยครับทุกอย่างตำแหน่งการยืน shape ทุกอย่างมัน perfect มากจริงๆนะครับ นะฮะในช่วง ประมาณสักยี่สิบนาทีของเกมนะครับก็ยังตื้อมากทีเดียวครับสำหรับรูปเกมของฟรอนตาเล่ที่จะเจาะเข้าไปนะครับโดนประตูนำไปตั้งแต่นาทีที่เจ็ดนะฮะ นี่ครับแค่การขึ้นเกมพอลา ช้าปุ๊บเนี่ยทางอุราวะเองก็โอ้โห พยายามจะโหมมาเลยครับก็เลยยากมากที่จะทำให้ทางฟรอนตาเล่เนี่ยขึ้นเกมแต่ละช็อตแต่ละพื้นที่ที่จะลุกเข้าไปเนี่ยมันยากมากครับจะ บุกทางขวาหรือจะทางซ้ายนะครับโอ้โหแทบจะ ไม่มีพื้นที่ให้เขาขยับได้เท่าไหร่เลยครับเต็มที่ก็เคาะบอลอยู่ประมาณนี้ครับภาพที่ออกมาในช่วงครึ่งแรกนี่ ยอมรับว่าอุราวะนี่แม้ว่าจะครองบอลน้อยจริงแต่ว่าภาพรวมแท็กติกเนี่ยมันดีดูดีกว่านะครับดูสถิติที่ออกมาหลังจากพักครึ่งนะครับ ก็ครองบอลอย่างที่ตามถนัดของเขาเลยครับฟรอนตาเล่ครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับการเคาะบอลการ passing บอลก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง นะครับวาเลสเองที่ได้ประตูนำเร็วนะครับ ตั้งแต่นาทีที่เจ็ดนะฮะก็ครองบอลอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การผ่านบอลสำเร็จนะครับก็ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ดูที่ช็อตนะครับดูที่การจบสกอร์ เอาเป็นว่าแค่ตรงการยิงเข้ากรอบเนี่ยโอ้โหแม้ว่าจะครองบอลได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ พาสบอลได้ถึงสี่ร้อยกว่าครั้งแต่ยิงเข้ากรอบไปแค่หนเดียวนั่นเองนะครับเป็นช่วงท้ายเกมแล้วด้วยจากจังหวะเอ่อเรวตะโอชิมะยิง หน้ากรอบเขตโทษนะครับก็ไม่ได้อันตรายเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในพื้นที่สุดท้ายที่เป็นลูกเก่งของทางฟรอนตาเล่เนี่ย ใช้งานไม่ได้เลยครับแล้วก็จังหวะเข้าทำก็ดูดินะครับภาพรวมก็พอๆกับทางฝั่งอุราวะด้วยซ้ำนะนะครับอุราวะมีเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับยิงเข้ากรอบสองเป็นหนึ่งประตูฟรอนตาเล่น้อยอยู่กว่าสองครั้งด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือ stat หลังจบ สี่ห้า ทีแรกของเกมนั่นเองนะครับแล้วก็ไปดูครึ่งหลังกันหน่อยครับครึ่งหลังเนี่ย เอ่อก็จะขยับชนาทิพย์เนี่ยเข้ามาเล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับก็จะมี มาซินโยที่ลงมาใหม่เนี่ยแทนเจ้าชีวิตแล้วก็ เรตาโอชิมะลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับชนาทิพย์จะจับคู่กับโยสุโตะวากิซากะและดูการยืนของชนาทิพย์นะครับฉีกตัวเองออกมาแล้วก็จะมีอิสระมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าการยืนของอุราวะ ยังเป็นในรูปแบบเดิมทีนี้เนี่ยเขาจะปรับอยู่นิดหน่อยตรงที่ ให้บรรดาแผงมิดฟิลด์ สามสี่ คนนะครับก็จะประกบ man to man เลยครับนี่ฮะการยืนแบบนี้ก็ใครใกล้ใครก็ถึงตัวไว้ก่อนนะครับ ถ้าบอลส่งมาปุ๊บเนี่ยพยายาม ชิงเล่นจังหวะแรกให้ได้ก่อนอย่าให้ทางผู้เล่นของฟรอนตาเล่เนี่ยมีพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ให้พลิกบอลกันได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเชื่อว่าริคาโดเองก็พยายามจะกำชับมาว่าเชื่อว่าฟรอนตาเล่นั้นน่าจะขยับเร็วมากขึ้นกว่าครึ่งแรกแล้วก็จะพาสบอลเร็วมากขึ้น นะครับแล้วก็จะพยายามจะหาพื้นที่เข้าไปในพื้นที่สุดท้ายให้เยอะมากขึ้นกว่าในช่วงครึ่งแรกเพราะว่า ด้วยการจบสกอร์ที่ออกมา stat ที่ออกมามันเป็นรองเยอะนะครับที่ งานนี้เขากรอบก็แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับอันนี้คือการการยืนของทางเกมรับอูระเลสที่ต้องชื่นชมว่า ยังใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ shape ดีมากนะครับนี่ครับการยืน ที่โอ้โหแผงหลังเนี่ยเอาจริงนะในเกมตลอดเลยเนี่ย แทบจะไม่ไม่ได้มี งานหนักอะไรเท่าไหร่นะครับแผงหลัง back four ของทางอูราเลสเนี่ย แผงกองกลางเนี่ยที่มีทั้ง อิวาโอะนะครับมีทางอิโตะเองแล้วก็ทางไคชิบะโตะเนี่ยโอ้โหสามคนนี้นี่ช่วยไล่ตัดไล่บี้โดยเฉพาะหมายเลขยี่สิบสองอย่าง ไคชิบะโตะนี่ก็โอ้โห ทั้งรับและรุกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเขาช่วยตัดแบบ จังหวะเด็ดขาดมากแล้วก็เข้าบอลแม่นยำมากนะฮะถือว่าเป็นแผงมิดฟิลด์ที่ผมบอกว่าเลือก man of the match ยากยากมากๆเลยนะครับในเกมที่ผ่านมาที่โดดเด่นจริงๆนะถ้าไม่นับ คนที่ทำสองประตูอย่างไอโตโรเอสกะผมยกเครดิตให้บรรดาสามมิดฟิลด์ที่เป็นตัวรับของทางอูราเลสที่ต้องยอมรับว่าโอ้โหเล่นได้เนียนมากนะครับแล้วก็เข้าแท็กติกของริคาโดมากทีเดียวนะฮะจบเกมนี้เนี่ย สองศูนย์ ใช่ไหมฮะทำให้อูราเลสได้แชมป์นะครับในถ้วยใบนี้เป็นสมัยที่ห้าและเป็น trophy ที่สองของทาง ริคาร์โด โรดริเกสในการคุมทีมปีที่สองนะครับสำหรับการทำงานบนเจลีกวันนะครับ แล้วก็ข่าวของทางฟุตบอลชาแนลของทางฝั่งญี่ปุ่นเองก็เขา เขียนสกู๊ปนะครับวิเคราะห์เจาะลึกเลยว่าที่เด็ดสำคัญนะครับตัวผู้เล่น คนไหนผู้เล่นคนไหนที่โดดเด่นมากๆแล้วก็จัดการที่เป็น key man สำคัญจริงๆนะครับในการช่วยจัดการเกมรุกของฟรอนตาเล่แบบอยู่หมัดเลยนะครับนะฮะที่เป็นเบื้องหลังผู้ปิดทองหลังพระของแท้เขายกให้คนนี้ครับ เป็นทางเคนนิวาโอะครับ ที่ เขายอมรับว่ามาเติมเต็มในแผงมิดฟิลด์มากเลยครับนี่ครับคนนี้ครับที่เป็นกองกลางวัย สามสิบสาม ปีดึงมาจากโตกุชิมะวอติสนะครับโอ้โหช่วยตัดนะครับช่วยสกรีนช่วยแบบ ช่วยเก็บกวาดนะครับแนวรุกของทางฟอนตาเล่ได้อยู่หมัดเลยนะครับแล้วก็เป็น key man นะครับที่ทำให้ ทางอุระเอง สยบนะครับทางฟอนตาเล่ลงได้นะครับดีกรีแชมป์เจลีกลงได้นั่นเองครับก็เขาก็ยกให้เป็นนะฮะเป็น key man สำคัญของทางฝั่งอูราเลสเลยนะครับที่ ยอมรับว่าเล่นโดดเด่นทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับนะนะครับถ้าตัดเรื่องของอย่างที่ผมบอกตัด อาตารุเอสกาที่เป็นคนยิงประตูออกไปเนี่ย คนนี้แหละครับที่เด็ดจริงๆครับทางเคนนิวาโอที่ดึงเข้ามาใหม่นะครับก็ต้องติดตามให้ดีว่าริคาร์โด โรดริเกสเนี่ยจะทำทีมได้ น่ากลัวแล้วก็มีถึงขั้นลุ้นแชมป์อะไรเลยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับทางอูราเรสไดมอนด์นะครับคือต้องยอมรับว่าอูระเองเนี่ยก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับในเกมที่นะฮะเอาชนะฟอนตาเล่ได้นะครับแล้วก็รูปแบบแท็กติกสุดแยบยลจริงๆนะครับชื่นชมเลยครับว่าสมราคานะครับโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีของ ฤดูกาลที่แล้วนะครับอย่างริคาร์โด โรดริเกสที่วางแผนที่โอ้โห สุดยอดมากครับในการจัดการ เกมรุกของฟอนตาเล่ที่ ปีที่แล้วนะครับยิงคู่แข่งเนี่ยสลุดเลยนะครับแล้วก็ คว้าแชมป์ได้แบบสุดยอดนะครับแต่ว่าการประเดิมสนามนะครับในเกมทางการปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ได้เห็นแล้วว่าการที่ ฟอนตาเล่จะป้องกันแชมป์ในซีซั่นนี้เนี่ย ไม่ง่ายแล้วครับคู่แข่งเริ่มมีการหาวิธีการนะครับหาแนวทางแท็กติกนะครับมาจัดการทางฟอนตาเล่นะฮะก็รอดูด้วยกันว่าทางโทรุโอนิกินะครับกุนซือของทางฝั่งฟอนตาเล่เนี่ยจะสามารถไปปรับไปจูนนะครับไปหาไอเดียใหม่ๆนะครับมารับมือกับคู่แข่งที่มีวิธีการ รับมือกับเขาแบบนี้หรือเปล่านะครับก็รอติดตามแล้วกัน เจลีก สองพันยี่สิบสอง จะเปิดฉากขึ้นในสัปดาห์หน้าครับรอติดตามทาง YouTube สยามสปอร์ตนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับก็อย่าลืมกด subscribe ในช่อง Channel ของชุปรัชญาไว้ด้วยนั่นเองขอขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ